มื้อนี้มาตามพ่อเสถียรโค้งสุดท้าย โค้งแรกเพิ่นให้เลขมาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีฝันว่าได้ปลาหลายคักหลายแหน่ ถ้าฝันแบบนี้เพิ่นว่าเลขเข้าแล้วตามที่เคยฝันมาเพิ่นว่า บ้านหลังนี้ภูมิเจ้าที่ดีคักเพิ่นว่า ถ้าฝันแบบนี้ยามใดเพิ่นมั่นใจ ฝันว่ามีคนมาฮ้องใส่หูได้ยินชัดเจนคักเพิ่นว่า แล้วมื้อหลังมาก็ฝันว่าได้ปลาหลายคักเพิ่นว่า ถ้าฝันแบบนี้เพิ่นว่าเลขเข้าแล้วเพิ่นว่า ตามที่เคยฝันมาเพิ่นมั่นใจแล้ว จะเป็นตัวใดลองไปติดตามพ่อเสถียรได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อเสถียรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นั่งหันหน้ามา
วันนี้เขามาตามพ่อเสถียรให้อีกรอบหนึง
ครับครับ
พ่อหน่วยออกเนาะ
ครับ
อืมถ้าเขาให้ฟันได้เทียฟันดูว่ะ
บ่บ่ใครฝันดูดิแต่ว่ามันหันฝันแล้วก็แล้วเลยอยู่
โอ้ส่วนใหญ่เป็นสั้น
แม่นแล้วเลยอยู่
อืม
ก็ที่ฝันหันฝันได้เลขแล้วก็ที่มาฝันว่าได้อิหยังแน่ได้ปลาได้หยังซี่นะ
อืม
นั่นฝันว่าได้ปลาจังซี่มันมันก็สิเข้ารถ
ถ้าเขา
แม่น
โอ
เฮามีแนว้ใดมันก็เข้าโลด
หันฝันว่ามีเราได้แม่นบ่ได้เงินก็มีเราได้นะแม่
นั่นล่ะหยังก็สร้าง
อ่ามีมีเงินเข้ามาล้นแม่
ข้อยก็เป็นจั่ง
อืม
ครับ
ซั้น
หามันสิมีช่องทางเข้ามาล้นเงินก็ได้หันฝันว่าได้ปลาเดินี่นั่นล่ะได้ปลาหลายอยู่ฝันดีอยู่ที่
เออ คุณพ่อไปเสี่ยงบ่
ที่หมู่เจ้ามาบ่ได้เสี่ยงเด้
เต้ไม่ต้องฝัน
มันยังฝัน หลังจากหมู่เจ้าไปมื้อเดียวขึ้นมาก็ขึ้นกับฝันว่าได้ปลานั่นล่ะเออแล้วว่าโอ้ยมาคิดอยู่ว่าห้อยมันสิมีโชคบ่
โอ้ มันเลขสิเขาแล้วเด้อ
ซั่นเด้ มันสิมาอีหลีบ่ซั่นเด้7887นี่คิดว่านั่นนะมันฝันจังซี่แต่เก่ามันมันมานะแม่
ซึ่งพอแล้วก็เคยเป็นคนที่ฝัน
อ่า
ฝันแล้วมันเห็นว่าเขามันจะออกงวดที่สอง
แม่น
งวดต่อมาเขารถ
มันที่งวดที่สองที่เข้าทันทีรถ
เออ แล้วสิเขาตาหลังสิตะได
อ่า งวดที่แล้วฝันงวดที่แล้วอาที่ว่าได้แปดเจ็ดมามาบอกใส่หูเลยเด้ความที่แจ้ง
อืม
อ่า บอกว่า ว่าเลขสามตัวแล้วแต่ว่าจำไม่ได้บัดนี้จำได้จำได้สองตัวจำได้แต่เจ็ดกับแปดมันเลยบ่ออกงวดที่แล้วฝันงวดที่แล้วนี่ละแต่ส่วนมากมันถึงมาออกงวดที่สองประจำเลยหันนอนเฮียนหลังนี่เฮียนหลังนี่ก็เป็นเฮียนเซาเขาเซาเขาเจ้าเด้
อืม
อ่าก็บ่ฮู้จักว่าละประวัติไปไหนมั่งใดก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่อ่าเพิ่นก็ดีอยู่
ถือกันด้วย
ภูมิดี
ครับ ดีดีเติบเว้าเพิ่นเลี้ยงเฒ่าแม่ผู้หญิงนั่นเราก็ฝันแม่นคือกันแต่ว่าเราบ่เล่นสามตัวเขาเขาสูงวดอะนะแต่ว่าเราบ่เล่นสามตัว
เอามากระทำตัว เพิ่นบอกเจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดหรือวะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเนาะ
แม่นเพิ่นบอกเจ็ดแปด
มันบอกเก็ตแปด
อ่าแต่ว่ามันมันมาตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
อ่าบ่เจ็ดแปดกับแปดเจ็ดนี่ล่ะ
ครับ
มันมันก็ซื้อกลับไปนำเนี่ย
ครับไม่แน่เนาะ
เดี๋ยวบอก
ครับเออซื้อกลับไปนำเนี่ย
เออ
แต่ว่าสองตัวนี่ล่ะ
คิดว่าขึ้นแล้วเนาะพอเนาะ
บ่ว่าเพิ่นมั่นใจก็ว่ามันมันมันในความฝันก็ว่ามันสิสิเข้าอยู่ล่ะอ่าคือว่าสิเข้าถึงมาฝันว่าได้ป่าน้ำแน่นะแม่ฝันว่าได้
พอลองเว้าย้อนตาอันงวดก่อนให้ฟังเนี่ยมันฝันยังไงฮะพี่น้องเขาลืม
งวด งวดก้อนนี่เนาะ
ฮะหาพี่น้องเพิ่นเบิ่งก็มี
ที่ว่าฝันความฝันที่ที่ที่แล้วนี่เนาะ
เออเออที่ว่าเป็นว่า ครับผม
เออฝันฝันว่ามี
เอ้ยเอ้ย คือคือเล็บคือแหลมเนี่ย
เสียงมาบอกเราไปจังที่ว่าหันที่ว่าผีว่าคนกะจังที่ว่าจังไดเนาะแต่ว่ามีเสียงมาบอกนะบอกว่าม่วนนี่เสื้อเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าจะบอกไผ
เออ
อย่าบอกไผเด็ดขาด
เออ
ก็บ่ได้บอกไผเลยเด้
ครับผม
บ่บอกไผแต่ว่าก็ฮู้อยู่ว่าหันฝันงวดนี้เนี่ยมันสิบ่ออก แต่ว่าก็ซื้อไว้กันไว้ แต่ว่ามันเคยออกงวดที่สอง
ครับผม
งวดที่สองนี่สิออกเป๊ะเลยมันเข้าไป
อืม
งวดแรกสิบ่ค่อยออก มันจะออกงวดสองมันสิเป็นประจำได้แม่มาอยู่นี่
ก็คือ
งวดสองจังสิเข้าประมาณนั้นมันเข้าไป
แสดงว่าครั้งแรกเนี่ยพอบ่บอกให้เจ้าคนเลย
บ่บอกไผจะคนเลย
แต่ถือว่าเขารักษาสัจจะได้เนาะ
เอากระดาษเอาเอากระดาษเด้ไปให้เลย
โอ้
อันนี้บอกแล้วคืองวดสองแล้ว
เขาถือว่าเขาบอกได้เนาะ
บ่ได้แล้ว คืองวดสองนี่เพิ่นบ่ได้มาเข้าฝันอีกนะ
เพราะว่า ผมบ่ได้มาหามาอีก
แม่นเพิ่นบ่ได้มาหาเฮาอีกก็คือว่าถือว่าเฮาบอกบอกได้วันต่อไป
ครับ
อันนี้คือเฮาคุยสู่กันฟังพี่น้องกันเนาะ
แม่นเอฟซีเขาว่าเอ้า
ครับถ้าเทียอ่า
คือว่าบ่ได้บอกไผคือบอกงูอยู่ท่าน
แม่นอันนี้เป็นงวดสองแล้ว
มันเป็นคนสอนเราเลยบอกได้
ครับอันนี้เพิ่นบ่ให้บอกงวดแรกนั่นเพิ่นบ่ให้บอก
เออ ครับ
คือคือประมาณนั้นห้ามบอกไผเพิ่นบอกเลยเด้อห้ามบอกไผ
เออ
ก็ถือกระดาษไปซื้อก็บ่บอกเขาเจ้ามือแล้วลงหั่นล่ะลงตาม
เออลงงานเลยอืมเนาะ
ที่ลงให้ล่ะ หมู่บอกก็หมู่ถามก็บ่บอกได้เลขตัวใดมื้อนี้ก็ก็บ่บอกเขาเจ้า เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่ให้บอกไผก็เลยเอาตามคำเพิ่นบอกวันเถอะไป
แต่ว่ามันไกลไกลงวดไปแล้วเลยว่าถือว่า
เออ กลายงวดมาแล้วงวดที่สองนี่คือว่าบอกได้
ถือว่าได้ บ่ได้เต็มที่
แม่นบอกได้เต็มที่
บาดพ่อพอลงช่องไปแล้ว พอแล้วมาฝันดี
แม่นก็เลยว่าฝันดีว่าฮอนได้ปลามีแต่ปลาตัวใหญ่ได้มา
เป็นตายยังพอ
ปลาพวกปลาแม่ปลานิ่นปลาอย่างนี้ทีแม่
อื ม
หันฝันว่าได้ปลาพวกมีเกล็ดพวกนี้อย่างนี้มันมันมันที่เข่ารถไหม
ตายมีเกียรติเนาะ จะเข้า
แม่น
เอ้ยว่าจะสอนทำไมตัวเอง
เออหันฝันว่าได้ปลาอะไรอย่างนี้มัน
เขาแล้ว
มันตีง่ายวันหัวไป
แสดงว่า
เออ
แสดงว่ามันเข้าแล้ว
ปลาคอปลาแนวอื่นก็ก็ยังไข่อยู่แต่ว่าหันฝันว่าได้ปลาพวกปลานิ่นปลาตะเพียนปลาหยังมันเป็นปลา มันมีเกล็ดเนาะ
ครับ
มันมีเกล็ดก็เลยตีไปตามนั้นวันหัวไป
เอาเจ็ดแปดแปดเจ็ดที่ของไหนมาเลย
แม่นเจ็ดแปดแปดเจ็ดตามที่เพิ่นมาบอกแล้วล่ะ
อืมครับผม
อ่าก็เลยเอาเอาตามนั้น
ครับผม
งวดนี้ก็เลยบอกได้บอกง่ายๆซะไป
เออเนาะ
บอกได้บ่เป็นหยังงวดนี้เพราะมันเป็นงวดที่สอง
อ่า เพราะว่าเอเชียก็ขึ้นได้ขึ้นง่ายนะเพราะไอ้พอก็ว่าไปบอกคือบอกเนาะนะ
แม่น อ่าอ่า งวดนี้บอกได้ครับงวดนี้เพราะว่ามันเป็นงวดที่สองแล้ว มันบ่เกี่ยวกับงวดก่อน
ครับ ครับผม
แต่ว่าฝันยามใดมันจะออกงวดนี้
ครับผม
งวดที่สองโลดออก
ครับผม
ก็ลองลองเสียงเบิ่งนั่น
เราเนาะเนาะ
หาเทียมันดวงมาโชคมาเนาะอันนี้ก็ได้ก็บ่มีผู้ใดแม่นดอกแต่ว่าก็มันเป็นสั้นตลอดนะ
ครับ ครับผม
อืมฝันได้ก็มันส่วนมากจะออกงวดที่สองจังซี่
อ่า
ครับ ตัวเดียวนี่ละนี่ตัวเดียวนี่ละเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ละตัวเดียวนี่ละ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ โอ้ครับครับ
กลับไปนั่นแน่
ตัวแดงๆเด้อนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ครับ แม่นอันนี้ก็ว่ามันเป็นผู้อื่นถ้าเป็นผู้อื่นก็บ่บ่บ่นั่นดอก
แม่นอยู่พอเนาะ
อันนี้ว่าพี่น้อง
ลูกหลานนะเนี่ยกับพี่น้องนะเนี่ย
อ่าพี่น้องกันก็เลย ก็เลยกล้าบอก
ครับผม
อ่า
อ่า
ธรรมดาก็บ่บอกไผคือว่าล่ะเออ
แม่นอยู่พอเนาะ
อันนี้ว่าบ่แม่นไผ
พอแล้วก็ต่อไปพี่น้องที่มันมีโชคครับมันมาแพงไม่พอพี่จะซอยเฮา
แม่น ครับก็เล่น
ก็อยากซอยแล้วอยู่
ลองเบิ่งเฮามันมักนำกันเนาะแนวมันนี่ก็ลองเสียงเบิ่งถ้ารถผู้ขี่มานี่ก็78เนาะนี่แม่นบ่
ครับ แม่นเหรอวะเออหาหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
โอ้ฝนคือตกครับ
เด้อ
เบอร์โทรเบอร์เบอร์โทรเบอร์ว่า
เออบ่โทษเนาะบ่โทษเนาะ
เออเจ็ดแปดแปดเจ็ด
จดไว้แล้วเอาไว้นี่ล่ะ
อ่าตอนนี้ก็โทรหาเลยนะพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ฝันดีๆจังไหนลืมมือสุดท้าย
เอาไว้อยู่เบอร์โทรก็เอาไว้อยู่
จังไหนโทรโลดนะครับ พอทาง
เอาเพิ่นลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วล่ะ
อ่า
ก็ซื้อไว้แล้ว
พอทางทางร้านเนี่ยก็ซอยพี่ซอยน้องไป
ลอตเตอรี่ก็ซื้อเสี่ยงไว้อยู่นี่ซื้อไว้สองใบ
มีโชค โง่ซื้อกับว่า
ซื้อไว้แล้วนี่
อ่า
ตกแล้ว
ซื้อไว้แล้ว
โอ้ย
หาของอู้ไป
เพิ่นบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง
ครับ
อ่าซื้อไว้แล้ว
เด้อครับคุณพ่อ
ซื้อแล้วสองใบ
แม่เราบอกหมู่บ่ซื้อเด้อนะครับ
เจ็ดแปด
แม่นซื้อใต้ดินก็สิซื้อคือกัน
ซื้อนะครับ
เจ็ดแปดเจ็ด
เออ
เออซื้อลอตเตอรี่ไว้
แปดสองใบเลยเด้อ ตกยังก็สิบสิบสองล้าน
แม่น
เออ พอแล้วผมว่าแม่นบอกก็ซื้อ
ซื้อพร้อมจ้ะ
แม่น
เพิ่นซื้อพร้อมเพราะว่า
ซื้อ
ค่ะ
เพราะเพิ่นเป็นสัตว์ในหลี
แต่ว่ามันที่ออกงวดที่สอง
เออ
อ่างวดที่แล้ว
อันนี้
แต่ว่าฝันแต่งวดก่อนพุ่นละ
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันจะออก
มันมันมัน มันจะออกวันนี้
แม่นที่ออกงวดนี้
แม่น
แม่น
งวดถัดไป
เออปกติแล้ว
ค่ะ
เป็นทั้งสั้นตลอด
เป็นสั่น
แม่นเลยเนาะ
อ่า
เฮ้ยบอกแต่มันเนาะ
ซื้อแล้วอย่าลืมเด้อ
เป็นสั้นตลอด
อ่าอย่าลืมนะไปถือเขาลืมดีๆเลยของคนนั้นเนี่ย
ฮอดมื้อสิเลขสิออกมีแต่ลืมอย่าลืมเด้อ
เออ
ไปถ่ายคักๆยามเลขสิออกมีแต่ลืม
ลืม
เที่ย
มันมาเขียนไว้มันลืม
มันมันหลายเจ้าของผู้ใดเนาะถ่าย
โอ้ซื้อเสียงไว้เนี่ย
เอาพี่หน่อยที่ซื้อเสียงไว้เนี่ย
ครับครับ
แม่นอยู่เด้อเนาะ
เออซื้อที่กระเป๋าที่ยังไว้เนี่ย
แม่น
ค่ะ
เออลอตเตอรี่เขาละ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ แม่น
เพราะว่าออกมาจะเสียดายน้ำเพิ่นเด้
แม่นอยู่มันบ่
เพิ่นก็
มันเป็นมันเป็นสั้นอีหลี
เพิ่นบอกสั่นคักนะว่า
ตรงเป๊ะเด้แม่งว่านั่นก็บอกเด้อที่ว่าอายุเขาเจ้าอยู่หัวนั่น
อ่า อ่า
ซื้อเต็มเต็มแปดร้อยซื้อแปดร้อยคนเด้บ่ออก
เออ
บ่ออกว่าลงเต็มเต็ม
เออ
ห้วยก็เป็นสั้นว่าซั่นดอก
เอ อเนาะ
จนเจ้ามือเขาเจ้าว่าโอ้ยเจ้า
เอาตามมาเลย
เอาเลขมาแต่ไสว่าซั่นโอ้ยก็ฝันนี่แหล้วเนาะ
ถึงแปดร้อยเงิน
ซื้อแปดร้อยเงินพุ่นเหรอซื้อเจ้ามือนี่
เออ
เออ
ซื้อแปดร้อยเงินบัดงอนรุ่นมาบัดนี้ก็ข้างเขาเจ้าไว้จังซี่ก็ได้จ่ายบ่ทันเบิดก็เลยอยากอายเส้นเขาเจ้า
ประจำ
อืม
อยากอายซื้อเขาเจ้าเรื่องของเรื่องมันน่ะแต่ดอกมาจังเสียดายแม่
ไปเลย
ยังซื้อก็ได้อีก
เสียดายเสียดายทุกงวดเด้
ครับผมไปทุกวันเลยวะ
ทุกงวดเด้ทุกงวดที่เป็นจังซั่นคือเป็นจังได๋รวดก็เลยว่าเจ้าของดวงมันบ่ดีบ่ดวงบ่มีบ่ซั่นเด้
อืม
หาเทียจังซี่หมู่เจ้ามาหาเทียเจ้าหมู่เจ้ามีดวงนะ
นี่ งานงานพักไว้เนาะ
แม่นบ่ล่ะหาเทีย FC หมู่เจ้ามีดวงก็ให้เขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าก็อธิษฐานจังซี่นะ
เรื่อง
ฮะ
ตัวเดียวกันก็พอเลยเนี่ย
ไปเนาะ
ฝัน
สี่แปดเจ็ดเลยนะบ้านเลขที่เขาเจ้าเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยเข้ากันเลยอะ
ที่แปดเจ็ดอยู่
ตามตาเลยนะ
เมื่อนั้นรถอยู่ซื้อก็มากมากขึ้นได้รถก็ได้
อ่าสี่แปดเจ็ดมันเรียกเฮี้ยนคนเนี่ย
แม่นแม่นเอาอยู่ที่แปดเจ็ด
ตรงข้ามกัน ตรงลอตเตอรี่พอเลยเอาคนหันใส่เขาอะไรโชว์มาแล้ว ครับที่โชคดีนะครับเอาเด้อนะครับ พอแล้วว่ามันใจยักแล้วพอให้เลขไปกับฟันมาได้ปลาบักหลายนะครับ
แม่นแม่นครับ
เป็นปลานิ่นปลามีเกียรติขึ้นว่า
แม่นแม่น
ว่ามันใจฮักแล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ค่ะ
เคยฝันแบบนี้ให้งวดแรกพอออกงวดสองมาแท้ตะเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับครับ
แต่ยิ่งมาฝันว่าได้ปลายิ่งมั่นใจเดซี่อย่าลืมเด็ดขาดซื้อไว้เด้อพี่น้องลงทุนน้ำเพิ่นแน่เพิ่นว่าเนาะให้ว่าแม่นพี่พี่น้องเพิ่นว่าให้เด้อ
ค่ะ
อันนี้พี่น้องเพิ่นซื้อเรื่องให้
ค่ะ
เอฟซีก็ถือว่าเป็นดวงของเอฟซี
ค่ะ
ที่พี่น้องเพิ่นมาตามน้ำเนาะ
ดีอยู่ ดีอยู่ถ้าพัด
คือแม่ตุ๋ยเฮาเลยล่ะนะครับ
ถ้าพัดมาหาก็ถือว่าดีอยู่ฝันดีอยู่แม่น
เนาะ ฝันดีแล้วพอเนาะ
ฝันดีอยู่
เอาพี่เกี่ยวข้องพี่โชคนครเสถียรเด้อนะครับ
คันฝันจังซี่ได้เงินโลดดอก
ครับผม
คันฝันจังซี่ได้เงิน
นั่นหนูนอกฮักแล้ว
มันฝันจั่งซี้แหละเนาะ
ออกปากแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
จังซี่ฝันที่ได้เงินได้เงิน
เลามั่นใจเนาะ
สิได้น้อยได้หลายก็บ่ฮู้หันแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าฝันว่าได้เงินล่ะ
ค่ะ
คันฝันแบบนี้เด้
อ่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมาเรียนอะไร
พอฝันทุเทียมันได้นะแม่
ฝันแบบนี้
คันฝันว่าได้ปลาหลายๆสิได้รถ
โอ้ย
ค่ะ เลามั่นใจ
เนาะ
ได้รถ
พ่อหนึ่งชื่นใจเลยเนี่ย
แต่
ก็
เออ
ผู้ฝันก็มั่นใจผู้ฝันเนาะ
ก็ลองลองเบิ่งเนาะอันนี้ก็ได้
เออก็น่าชื่อเลยดอก
ลองเบิ่งตั่ว
เอาสั่นแล้วคุณพี่น้องที่เราอยู่ลงมาคลิปเรื่องมันน่ะ
ค่ะ
จบคลิปแล้วพอฝนตกแห้งต่อไปก็ไม่ได้ค่อยได้ยินดอก
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆพอเด้อนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ยกที่เอามานำ
สวัสดีค่ะ
อยู่ทุกคนครับสวัสดีครับ